โอเคสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ ทองเมื่อกี้ก็ ปิดแพะไปแบบ
อืม
เสียดายจังเลย <laughs> แต่ก็ตามแผนนะผมนึกว่าเบรกแล้วนะพี่โอ้โหแม่งเอ้ยใจเปียใจแป้วเลยนึกว่าจะได้บล็อกแล้ว ที่ไหนได้แม่งลงมาเฉยเลยลงมาแบบแล้วลงมาแบบ big black เลยนะ แบบ
ลงแบบลูด
ลูดแบบ
อืม
สุดจริงๆโอเคคราวนี้ภาพใหญ่ของทองคำตอนนี้นะ ภาพใหญ่ของทองคำตอนนี้ถ้ามองชุดนี้นะ ผมมองอย่างนี้นะเป็น A B C จบ 4 ตรงนี้ใช่ไหมแล้วชุดนี้ขึ้นมา เผลอๆอาจ จะขึ้นเป็นแค่ จุดเริ่มต้นของ 1 2 3x ใช่ไหมแล้วก็ชุดนี้อาจจะลงมาเป็น
อืม
4 เนี่ย อาจจะลงมาเป็น 4 อาจจะลงมาเป็นอะไรอ่ะ เนี่ยลงมาเป็นนอนลงมาอย่างนี้เป็น 4 อย่างนี้
ค่ะ
อันนั้นเป้าการลงของ 4 ตอนนี้หัวขาลงของมันเนี่ยมาแล้ว ใช่ไหมเนี่ยหัวขาลงคือแท่ง Big Black ชุดเนี้ยเนี่ยทรงเดียวกัน เนี่ยแท่ง Big Black เพราะฉะนั้นอ่ะหัวในเมื่อหัวขาลงมาแล้วก็ชุดที่ rebound ขึ้นไป แต่วันนี้นะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ วันนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้หนึ่ง แท่งนี้ ทิ้ง low กินครึ่งแท่งเนี่ย reversal reversal แท่งนี้
อืม
แท่งที่สองคือเมื่อวาน ยก low แท่งที่สองเมื่อวานนะ ยก low ยก high นี่คือ
อืม
reversal อ่ะ แล้ววันเนี้ยแท่งวันเนี้ย ยก low ยก high อีก มันก็คือ เทรนขาขึ้นมันคือเทรนขาขึ้น ถ้ายก low ยก high ยก low ยก high ยก low ยก high เนี่ยตามทฤษฎีดาว อ่ะ
อืม
แต่ประเด็นของมันคือ มันยัง ไม่ถึงในระดับ80%อยู่ในระดับ 80%พอดีเป๊ะเลย
อืม
ชุดนี้อยู่ในระดับ 80%พอดีเป๊ะ ก็ ให้อาจผมก็เลยว่าเอ้ยชุดนี้มันมีโอกาสที่มันจะเป็นอะไรฮะ อาจจะลงมาเป็น A A น้อยใช่ไหมแล้วก็ B น้อยชุดนี้ลงมาเป็นเล่นเป็นอะไรฮะ เล่นเป็น flat flat ในตระกูลของ weak B เคสนี้ต้องไม่มี high ใหม่เหนือ 1904 นะ ต้องไม่มี high ใหม่เหนือ 1904 ก็คือ
อืม
high ของวันเมื่อกี้ไอ้รอบเมื่อกี้ที่มันดีดขึ้นมาแรงๆอ่ะ และชุดนี้จะต้องลงแรงๆ
ค่ะ
ชุดนี้ต้องลงแรงๆ ขา C นะ ชุดนี้มีโอกาสที่เรากำลังอยู่ขา C อาจจะเป็นขา C ของ A B C แล้วก็ขึ้น X แล้วก็ A B C แบบนี้ก็ได้อีกรอบหนึ่ง อย่างนี้ อันนี้คอ
อ๋อซีของนอนชุดแรกเหรออาจารย์
อาจจะเป็น C ของนั้นชุดแรกพี่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาดู drop พอ drop time frame ดู อ่ะเป็น4ชั่วโมงหนึ่งเรายิง high ก่อนว่า high อยู่ตรงไหน อันนี้หนึ่งปั้งเรายิง high ตรงนี้ high ของรอบ high ของรอบคือ1916 4 ชั่วโมงนะ นี่คือ time frame 4 ชั่วโมงดังนั้นการที่เขาทิ้งตัวลงมาชุดแรกปั้งตรงนี้นี่คือมองเป็นหนึ่งใช่ไหมตอนแรกเรามองเป็นหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสองแล้วชุดนี้ลงมาเป็น3x แล้วก็มีการ rebound ไอชุด rebound เนี่ยถ้าเราใช้ time frame นี้นะไอชุดนี้ขึ้นมาเป็น A แล้วก็ลง B แล้วก็ขึ้น C เนี่ย ชุดนี้คือ 4 4 มี 4 มันดัน overlap หัวหนึ่งแล้วถ้า5 fail ถ้า5
อืม
fail นะ ถ้า5 fail มีโอกาสที่มันจะ completely retracement ปั้งตรงนี้เลย 1916แล้วก็จบ4อาจจะจบ4ตรงนี้เลย
อืม
แล้วก็ขึ้น5ขึ้น5เลย
อืม
แล้วก็ price pattern มันมา price pattern ชุดนี้ที่พี่แมวบอกเมื่อวานน่ะว่าเป็นอะไรนะ invert head and shoulder ถ้าเป็น invert ถ้าเป็น
ใช่
price pattern ของ invert head and shoulder คืออะไรฮะ เนี่ย ปั้งอย่างเงี้ย ปั้งอย่างเงี้ย
ทำไหล่ขวา
เนี่ยรอทำไหล่ขวาแล้วก็ดีดยิงขึ้นไป
ยิง
อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งใช่ไหมสองที่มองไว้ก็คืออาจจะลงมาเป็นแค่ A แล้วก็ B C ตรงนี้ ชุดนี้คือ A และชุดที่ rebound ชุดนี้ก็คือ A B C ของอะไรฮะ ของ B
อืม
ประเด็นคือถ้าเล่นแบบนี้นะถ้าประเด็นคือถ้าเล่นแบบนี้นะ ไอ้ขาเนี้ยมันเล่น truncate zigzag
อืม
นี่นี่ยิง project อย่างนี้
อืม
นี่เห็นไหมไม่ถึง 61.8
อืม
แล้วก็มีการยิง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 ลงมาเลย ก็เลยมองว่าเฮ้ยชุดนี้ถ้ามันเล่น truncate zigzag จริงนะเฮ้ยเป้าลงมันลึกเลยนะ เป้าลงก็ตีว่าประมาณ 80% นี่ 80 81%คือต้องมา retest นี่ เป้าลงคือ 1864 ก็เลยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเป้าลงคือตรงนี้แหละ เป้าลงคือตรงนี้แหละก็นั้นถึงมองว่าหน้า S ได้เปรียบ แต่การที่มันจะทำลายขาลงชุดนี้ได้นะ ทั้งหมดเนี่ย การที่มันจะทำลายขาลงชุดนี้ได้ก็คือมันต้องเบรกหัวนี้ ถ้าเบรกหัวนี้ปุ๊บแสดงว่าขาลงนี้จบทันทีเลย
อืม
เนี่ยมันจะกลายเป็นปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วก็ปั้งยิงหลุดแล้วก็ไปเลยเนี่ย ถ้าเบรกชุดนี้คือไปเลยนะ อาจจะมีการไอ้ public participation แถวๆนี้อีกรอบหนึ่งก็คือลงมา retest ปั้งชุดนี้แล้วก็ไปเลย เออ อย่างนี้ เพราะนั้นแผนของวันนี้ แผนของวันนี้มาดู time frame 1 ชั่วโมงจริงแผนในนี้ที่ก็ที่ส่งให้ตอนเช้าอ่ะนะ
อืม
เออ
อืม
ก็โอเคละโอเคเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์หน้าจอกัน Time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมงโอเคไปอย่างนี้ มองตรงนี้เป็น A แล้วนะ ผมไม่ได้มอง
อืม
ตอนแรกอะตอนราคามันอยู่ตรงเนี้ยผมมองว่าตรงนี้เป็น4นะก็คือตรงนี้เป็น1ใช่ไหม2แล้วก็ 3x ตรงนี้แล้วก็4แล้วก็ตรงนี้ย่อ5ประเด็นคือไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตอนที่มันย่อมาตรงนี้เมื่อวานอะ ดูดิมันเล่นแค่ 38.2โดยประมาณนะมันเล่นประมาณ 38.2 แค่นี้ เนี่ยตรงเนี้ยเล่นประมาณ 3.3% เล่นดีกรีขั้นต่ำ พอเล่นดีกรีขั้นต่ำกลายเป็นว่าเฮ้ยไอชุดนี้แสดงว่ามันยังไม่จบแน่เลยตรง1883เมื่อวานที่ผมบอกว่าให้ระวังนะมันเป็นแนวดีดนะ
อืม
มันก็ ปึ้งทำ new high เฉยเลย พอทำ new high เสร็จเอ้ยผมเลยมองว่าเฮ้ยไอตรงเนี้ย ถ้ามันเล่น ไอตรงที่ rebound ขึ้นมาขา B ตรงเนี้ยแสดงว่าไอตรงนี้มันไม่ใช่1 2 3 4 5แล้วแสดงว่ามันลงมาเล่นเป็น A B C ชุดนี้จบ A และชุดเนี้ย อาจจะเล่นเป็น A B แล้วก็ C จบ B ตรงนี้ แล้วชุดเนี้ยเตรียมที่จะเล่นแต่ว่าเมื่อกี้มันแหย่ high นะ ตรงเมื่อกี้มันแหย่ high มานิดนึงเฮ้ยก็เลยเป็นว่าเอ๊ะหรือว่าจะไม่ใช่ทางเขตซิกแซกวะหรือว่าจะเป็น อย่างนี้ A B C X
เอ็ก
แล้วก็ A
เอ
B C
เออ
เนี่ยหรือจะเป็นอย่างนี้ถ้ามันเล่นอย่างนี้แสดงว่าโอเคมันครบคลื่นแล้วแล้วไอ้ชุดเนี้ยมันทำลายมันจะเป็น
เออพี่ว่างั้นแหละ
x ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเกิน 61.8
อืม ใช่
เพราะนั้น ผมเลยมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมัน make sense มากกว่า มัน make sense มากกว่าเพราะนั้นมาดูชุดแรก ชุดแรกเล่นแบบไหน ชุดแรกเล่น 138.2 เล่น zigzag เป็น normal zigzag เพราะนั้นชุดที่2เล่นแบบไหนชุดที่2เล่นแบบไหนอ่ะเช็คดู เมื่อเช้าเอ้ยเมื่อตอนเย็นผมบอกแล้วนะว่าเฮ้ยไอ้ตรง1889เนี่ย ปิดไปก่อนเลยเพราะว่า มันมีแววจะดีดเพราะมันลงมาเล่นมันแตะ 61.8% ปุ๊บ มันยืนโซนป๊อกตรงนี้ มันสร้างป๊อกตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็วิ่ง
อืม
ก็เลยเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าตรงนี้เป็น A B C X ชุดนี้เป็น A B แสดงว่าชุดเนี้ย อาจจะเล่นอะไรฮะแหย่ไส้นะนี่คือแหย่ไส้นะ เพราะคือแหย่ทำ new high อ่ะแหย่ทำ new high เหนือกว่าขา A ตรงนี้ ถ้าตรงนี้เล่นซิกแซกเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะเล่นเป็นทางเขตซิกแซกของชุดหลัง
อืม
นึกออกไหม มีโอกาสที่มันจะเล่นทางเขตซิกแซกของชุดหลังถ้ามันเล่นทางเขตซิกแซกของชุดหลังเป้าขาลง
อืม
ของขานี้ เทียบขานี้ ก็คือ
อืม
81% นี่คือเป้าขาลง
เรียบร้อยแล้วนี่
ใช่พี่ <laughs> ใช่พี่มันลงมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่มันลงมาเรียบร้อยแล้ว
มันลงมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลย อ้าวโอเค เพราะฉะนั้นไอ้ชุดเนี้ยจบ A ตรงนี้ จบ B ตรงนี้ อันนี้คือแค่ขั้นต่ำนะตรงนี้นะคือขั้นต่ำ ชุดนี้อาจจะเป็นแค่การ rebound เพื่อลงต่อนะ
อ๋อ
ชุดนี้ โอเคคราวนี้ไปดู time frame ย่อยกว่านี้นิดนึง30 นาที
อืม อืมทองแม่งเล่นน่ากลัวชิบโป่ง เนาะ
ใช่พี่ <laughs> เช็ค
ตกขึ้นตกลงโห
อันนี้เช็คจุดเริ่มต้นของขา C นะตอนนี้เช็คจุดเริ่มต้นของขา
ค่ะ
C
แปรงฟันได้ไหมลูก
190
พอเพียงลงจากทีหลังเฮียสาธุ
1903.5 โดยประมาณนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไม่ไหว
ไอชุดที่ขาลงมาเนี่ยอาจจะเป็น ถ้าเป็นขา C ก็คือบริบทของเทรนถูกไหมเพราะว่าขา B เนี่ยมัน rebound ประมาณ 80% พอดีอย่างนี้ นี่ขา B วัดอย่างนี้ นี่ 80% นะนี่
อืม
ขา B retest เนี่ย retest ประมาณ 80%
อืม
ถ้า 80% แต่ว่าไม่เกินนะไม่เกิน 80% นะมีโอกาสที่ว่าชุดนี้จะเล่นเป็นอะไรฮะ เล่น
อืมเป็นวีคบีเออเป็นแฟลต
flat เล่น flat ใช่เล่น flat week B เจอบ่อย เพราะนั้นเป้าขาลงชุดนี้ก็ผมก็เลยมองว่าเฮ้ย
อืม
ผมว่ามันจะลงไปประมาณสัก100
138.2
ใช่โดยประมาณพี่ โดยประมาณ
อืม
นี้
อืม
เป้าลงคือ1836
อืม หนักกว่าทางเขตอีกนะ
1836 <laughs>
<laughs> หนักกว่าทางเขตอีกนะ
เอาผมให้
ทางเขต
เป้าขั้นต่ำแล้วกันตรงนี้
เออเอา 100%แล้วกันเท่ากับทางเขต
123.6 เนี่ยเอาตีว่าแค่นี้แล้วกันเป้านี้ ระหว่าง184 1843ถึง1836เอาตีว่า1840
เอออาจารย์เป็นเจ้าเองไง <laughs> ขอต่อรอง
ผมมองว่าเดี๋ยวมันจะลงมาประมาณนี้แหละ
โอเค
มันจะลงมาประมาณนี้แหละ1840โดยประมาณอันนั้น
โอ้โห
วัดจากจุดเริ่มต้นตอนนี้เลยนะตอนนี้เท่ากับว่าเราอยู่จุดเริ่มต้นของขาอะไรฮะ ขา C
อาซี
จุดเริ่มต้นของขา C เพราะฉะนั้น1หัวขาลงทิ้งมาแล้วเนี่ยจาก1903มา1883เนี่ย20เหรียญนะพี่เนี่ยเห็นแท่งแค่เนี้ย 20เหรียญนะ
ใช่
เนี่ยจากเนี้ยมาเนี้ย20เหรียญแล้วตอนเนี้ย
ใช่ เออ
rebound ไปแล้ว10เหรียญ <laughs> โอ้โคตรไวเลย
ซียังไม่จบอาจารย์ซียังไม่จบนะเดี๋ยวมันซีทำ new high เป็นแบบถูกปะล่ะ
เออ เอาให้มองแบบนี้แล้วกัน ก็คือถ้าชุดนี้เป็นหัวขาลงใช่ไหมถ้าชุดนี้เป็นหัวขาลงของขา C ลองให้มุมมองว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นหนึ่ง เป็น wave หนึ่ง ไอชุดเนี้ย ถ้ามันเล่น mono wave เลยมันสอง ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรนะถ้าเป็นสองเป็นการเก็บของที่ดีเพื่อจะทิ้ง wave สามแรงๆมันควรจะเล่นอะไรฮะ
แฟลต
มันควรจะเล่น flat แล้วก็เล่นเป็น poly wave ควรจะเล่นเป็น poly wave เก็บของที่ดีควรจะลึกประมาณเท่าไหร่ฮะ
อืม อืม 80กว่าเปอร์เซ็นต์
เอาแค่61.8พอพี่
อ๋อเลยหน่อยไหม
นี่
อ๋อ
นี่นี่นี่แตะแล้วสองรอบแล้ว
ตะกี้นี่ไงตะกี้เนี่ย
นี่แหละ การเก็บของที่ดีควรอันนี้คือเก็บของเพื่อลงนะการเก็บของที่ดีควรจะเก็บของอย่างน้อย 61.8% คือลึกกว่า 50% อะ ลึกกว่า 50% ก็คือให้มองที่ตรงนี้
อืม
61.8% ชุดนี้ผมมองว่าจะ sideway อย่างนี้อยู่ที่ว่าถ้าตรงนี้เป็น1อันนี้เป็นขา A ใช่ไหมอยู่ที่ขา B ตรงเนี้ย
อืม
ว่า B จะเป็นเล่น strong B ไหมถ้า B เล่น strong B โอเค รอดู C fail
ซีเฟล
รอดู C fail ถ้า
อืม
C รอดู C fail แต่ว่าต้องเช็ค B ด้วยนะว่า B เล่นดีกรีเท่าไหร่ ถ้า C ชุดนี้ถ้าใครจะเล่นหน้า sell นะเนี่ยยิงที่1896ลงมาก่อนไม้หนึ่ง แผนนะยิงที่1896ลงมาก่อนไม้หนึ่ง แล้วก็แนว 80% บล็อก ถ้ามันเลยปึ้งเกิน1903ยิง buy สวนขึ้นไปเลย
อืม
เนี่ยแผนหน้าขึ้นนะอันนี้แผนหน้าขึ้นกรณีแผนหน้าลงก็คือเนี่ยยิง
อืม
sell ตรงนี้1896หรือถ้า ใครจะเผื่อ MM ไว้ก็ตีว่าสัก8เหรียญแถวๆเนี้ย 8-9 เหรียญตรงเนี้ย เผื่อไว้ว่าเอ้ยถ้ามันขึ้นไปเนี่ยโอเค ก็อาจจะบล็อกข้างบนหลังตอนที่มัน break high ขึ้นไปแต่ถ้ามันลงมาเลยชุดเนี้ยจะกลายเป็น1ใช่ไหมชุดนี้จะกลายเป็น A เรากำลังเล่นกับขา B ตอนนี้นะเรากำลังเล่นกับขา B รอดู B มีสัญญาณอะไรถ้าเป็นกรอบ sideway ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าถ้าเป็นกรอบ sideway ให้เราเช็ค EMA ถ้า EMA มีการพันกัน ไม่เป็นเทรนด์นะนั่นคือเรากำลังอยู่ในกรอบ sideway แล้วก็รอจังหวะ rebound เพื่อขา C ตรงนี้ นั่นแหละรอยิง sell ลงมาเตรียมเล่นกับ wave 3เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมกับชุดขา A เลยเนี่ยชุดนี้เนี่ยชุดนี้ เนี่ยชุดนี้เห็นไหม A B C เนี่ยที่บอกว่านี่ยิงเลยปั้งเล่นกับเว็บ3ประมาณนี้ประมาณนี้ แผนทองประมาณนี้พี่ ในกรณี
อาจารย์มีคำถามนิดนึงถามนิดนึง
ครับ
POC day POC วันนี้POC day นี่มันเท่าไหร่นะอาจารย์1896ก็ป่ะคะ96จุดกว่า
POC day เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เดี๋ยวขอเปิด time frame 1 ชั่วโมงนะ
ค่ะค่ะ
นี่ POC day วันนี้หนึ่งตอนนี้อยู่ที่1892
อ๋ออ้าว
ตอนนี้อยู่ที่
เหนือป๊อกอยู่
ยังยืนเหนือ POC พี่แต่โซนล่างเมื่อกี้เห็นไหมมันมาแตะแนว POC พอดีเลยเนี่ยแนว POC ของเมื่อวาน
อืม
ปึ้งแล้วก็มีการดีด เผลอๆไอแนวเนี้ย
อืม
เป็นการเคลียร์แล้วนะ เท่ากับว่าถ้ามันลงมารอบใหม่นี่คือ เท่ากับว่ามันลงมารอบใหม่เนี่ยถ้ามันลงมารอบใหม่เนี่ยคือตรงเนี้ยไม่มีแนวรับแล้วนะ
เข้าใจ
get ไหม get ไหมเพราะว่ามัน
เก็ต
เนี่ยไอชุดไอ POC ชุดเนี้ยมันมาเคลียร์แล้วเนี่ยลงมาเคลียร์ POC ชุดนี้แล้ว
ค่ะ
อ่าฮะเท่ากับว่าตอนนี้รอให้มันหลุดแนว POC อย่างนี้ เหมือน TFEX วันเนี้ยเหมือน TFEX วันเนี้ย เล่นระหว่าง POC อ่ะ <coughs> โอเคแผนทองประมาณนี้พี่
ค่ะ
ยังมองว่าเตรียม ลงชุดใหญ่นะ
อืม18
1840
40หนักกว่าทางเขต
50 เหรียญ50 เหรียญ โอเค โอเค ไปดู แผน